เรื่องที่ง่ายกับเรื่องที่ยากโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ ง่ายที่จะตัดสินความผิดของคนอื่น ยากที่จะสำนึกถึงความผิดของตัวเอง ง่ายที่จะพูดโดยไม่คิด ยากที่จะไม่พูด ง่ายที่จะทำร้ายคนที่รักเรา ยากที่เราจะเยียวยารักษาจิตใจของเขานั้นเอาไว้ ง่ายที่จะให้อภัยคนอื่น ยากที่จะให้คนอื่นให้อภัยเรา ง่ายที่จะตั้งกฎเกณฑ์ ยากที่จะทำตามกฎเกณฑ์ที่เราตั้งเอาไว้ ง่ายที่จะฝันทุกค่ำคืน ยากที่จะลุกขึ้นมาแล้วทำตามความฝันนั้นให้ประสบความสำเร็จ ง่ายที่จะอวดโอ้ความสำเร็จของเราเอง ยากที่จะยอมรับความพ่ายแพ้อย่างมีศักดิ์ศรี ง่ายที่จะชื่นชมความสำเร็จของดวงจันทร์ ยากที่จะยอมรับความไม่ดีไม่งามอีกด้านหนึ่งของดวงจันทร์ ง่ายที่จะสะดุดหกล้ม ยากที่จะลุกขึ้นแล้วเดินใหม่ไปอีกครั้ง ง่ายที่จะมีความสุขในทุกๆวัน ยากที่จะเห็นคุณค่าที่แท้จริงของความสุขนั้น ง่ายที่จะสัญญากับใครๆ ยากที่จะทำตามสัญญาที่เราเคยให้เอาไว้ ง่ายที่จะบอกรัก ยากที่จะแสดงความรักนั้นให้กับคนที่เราบอกเขา ง่ายที่จะวิจารณ์คนอื่น ยากที่จะปรับปรุงตัวเอง ง่ายที่จะทำผิด ยากที่จะเรียนรู้จากความผิดนั้นที่เราทำเอาไว้ ง่ายที่จะทุกข์และทรมานที่เราสูญเสียคนที่เรารักไป ยากที่จะรักษาความรักนั้นเอาไว้เพื่อไม่ให้สูญเสียสิ่งนั้นไป ง่ายที่จะคิดปรับปรุง ยากที่จะเลิกคิดแล้วทำมันใหม่ให้ขึ้นมาดีกว่าเดิมสักที ง่ายที่จะคิดกับคนอื่นในแง่ร้าย ยากที่จะให้โอกาสคนอื่นและคิดว่าคนอื่นก็สามารถที่จะทำสิ่งที่ผิดพลาดได้เช่นเดียวกัน ง่ายที่จะเป็นผู้รับ ยากที่จะเป็นผู้ให้ ง่ายที่จะรักษาเพื่อนด้วยคำพูด ยากที่จะทำตามความหมายของคำว่าเพื่อนนั้น คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อยอมแพ้ แต่คุณเกิดมาเพื่อถูกทำลาย แต่คุณจะไม่ยอมแพ้ และไม่ยอมย่อท้อกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวคุณ จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณ เกิดมาเพื่อแบ่งปัน สวัสดีครับ